สวัสดีครับ ผมโจวันนี้เราอยู่กันที่ LEELA CARSCENTER ซอยศรีนครินทร์31 วันนี้ผมมีรถ มาแนะนำคันหนึ่งเป็นรถตู้เชิงพาณิชย์ ตัวนี้รถ Toyoya Hiace 3.0 Economy ปี 2015 เลขไมล์แท้ 164,000 กิโล เข้าศูนย์เช็คระยะตลอด รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำ เดี๋ยวเรามาดูความสวยความงามของคันนี้กันครับ ฝาหน้าน็อตเดิม ไม่มีแกะไม่มีถอด ไม่มีแงะนะครับผม ซอกซ้ายขวาเดิมหมด ห้องด้านหน้านี่สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ สวยมาก เดี๋ยวผมลองพาไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์ 3.0 D4D สวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ ลองดูที่ห้องเครื่องครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึม น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบหมด ตัวนี้นะพี่นะ สวยจริงๆพี่ห้องเครื่องตัวนี้ ลองดูที่คอนโซลหน้าครับ คอนโซลหน้าไม่มี ร่องรอยของการใช้งานหนัก ไม่มีรอยขีดไม่มีรอยข่วนไม่มีรอยถลอก เบาะไม่มีรอยขาดนะพี่นะตัวนี้เบาะสวย ห้องโดยสารสวยมากๆ ลองดูส่วนของตู้บรรทุกกันครับพี่ ตัวนี้เราหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหุ้มหนังแผงข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ พื้นเราปูไม้อัดไว้ให้ แข็งแรงทนทานนะพี่นะบรรทุกของได้สบายๆเลย ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังพี่ลองดูที่เม็ดอาร์คครับผม เม็ดอาร์คด้านซ้ายด้านขวา เดิมหมดนะพี่นะ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยของการชนหนัก ไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุหนักนะพี่ตัวนี้ ลองดูที่เม็ดอาร์คครับผม กระจกหลัง เรามีตะแกรงกั้นไว้ให้ ป้องกันของที่จะไหลลงมาเนาะพี่เนาะเผื่อโดนกระจกโดนอะไรพวกนี้เรามีกันให้ พร้อมใช้งานมากๆตัวนี้ นะครับ ลองมาดูที่ยางครับตัวนี้ ได้ยางไฟสโตนปี 2020 24 เส้นนะพี่นะทั้ง 4 เส้น ดอกลึก ดอกนิ่ม ใช้งานได้ยาวๆพี่ตัวนี้ ตัวนี้ครับพี่เรามาพร้อมราคาพิเศษ ราคา 429,000 บาท 429,000 บาทเท่านั้นพี่ ใช้เงินออกรถ 9,000 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,500 6 ปีนะครับ ตัวนี้ผ่อนอยู่ 8,500 6 ปี พี่ได้รถเครื่องดีเซล รถตู้เชิงพาณิชย์ เลขไมล์แท้ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ แล้วตัวนี้พี่พิเศษอย่างหนึ่งเรามี warranty หลังการขาย รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ฟรีนะพี่นะ ตัวนี้แถมฟรีให้เลย สำหรับคนที่สนใจหารถเชิงพาณิชย์อยู่ รถตู้เชิงพาณิชย์ ลองเข้ามาที่ร้าน LEELA CARSCENTER ได้ครับ ตัวนี้สวยมากๆ ผมแนะนำ สำหรับ ลูกค้าคนไหน ที่จะเข้ามาดูรถ เข้ามาดูได้ที่ LEELA CARSCENTER อยู่ซอยศรีนครินทร์31 หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0914065544 นะครับผมติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับลูกค้าคนที่อยากดูรถคันไหนรุ่นไหน ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะพี่นะ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ โอเคครับพี่วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ